สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนกรกฎาคมปี 2566 คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีตุลย์ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข การคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี ย่อมได้รับแต่สิ่งที่ดี เหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ จงสร้างพลังบวก แม้เราจะตกอยู่ในบ่วงทุกข์ เราต้องดิ้นรน เราต้องอดทน เพื่อให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ แล้วให้พบกับความสุขค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีตุลค่ะ เงินมักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค การเงินจะมีเข้ามา แต่มักจะได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองค่ะ บ้านที่อยู่อาศัย อาจจะมีเกณฑ์การทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคให้สิ่งที่ดีๆ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับหน้าที่ที่ต้องทำต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าเข้ามา ต้องจัดการเหนื่อยทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างรุมเร้าทำให้ต้องเครียดต้องวิตกกังวลใจ คนทางไกลจะเดินทางมาหา หากไม่เดินทางมาก็ต้องติดต่อมา อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติเป็นคนรักที่อยู่ทางไกล มีเกณฑ์ได้ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า อาจจะเป็นบ้านเป็นรถเป็นที่ดิน ข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่า เงินมีเกณฑ์มีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป หมุนเวียนเปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงินค่ะ ผู้ชายผิวสองสีจะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ บุคคลนี้อาจจะเพิ่งรู้จักหรือรู้จักกันมานานแล้วก็เป็นไปได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่ต้องพบเจอ บางครั้งมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ประหลาดใจ บางทีสิ่งที่เราพยายามหลีกเลี่ยง แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงสู้กับมันแล้วเราจะก้าวผ่านพ้นมันไปได้ค่ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตรข่าวดีเกี่ยวกับบุตรกับลูกกับบริวารเข้ามาค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพการล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้น ระมัดระวังด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ การพบปะการสังสรรค์การเจรจาธุรกิจจะประสบความสำเร็จค่ะ คนรักจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ การเงินจะได้เงินก้อนใหญ่ อาจจะเป็นเงินจากแหล่งเงินเงินจากสถาบันการเงินค่ะ เงินก้อนใหญ่โชคลาภกำลังจะมีเข้ามาค่ะ แต่ลึกๆในใจมีเรื่องทุกข์ทรมานใจกับบางสิ่งบางอย่าง ไม่สามารถออกจากสิ่งนั้นได้ แต่อย่างน้อยเราต้องมีสติในการตัดสินใจค่ะ คนทางไกลจะเดินทางมาหา อาจจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศค่ะ จะได้เดินทางไกล การเดินทางไกล จะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้ ระมัดระวังคำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้ทุกข์ใจกลุ้มใจเป็นกังวลใจ การทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงก็ให้ระมัดระวังเช่นเดียวกันค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม เกณฑ์ของความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนรู้ใจ จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนำความรักมาให้ หรือแม้กระทั่งคนที่มีคู่ อาจจะมีเกณฑ์การตั้งท้องมีบุตร ข่าวดีเกี่ยวกับลูกกับบุตรกับบริวาร การเงินแม้จะมีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไป เงินก้อนใหญ่กำลังจะมีเข้ามาในมือ และอาจจะได้สิ่งข้าวของเงินทองสิ่งของมีค่าเข้ามาในมือด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานยังคงมีอุปสรรคปัญหา มีความทุกข์ความกลุ้มเป็นกังวล ผู้ใหญ่อาจจะทำให้ทุกข์ใจเป็นกังวลใจ หัวหน้างานอาจจะมีคำพูดมีปากมีเสียง เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังคำพูดด้วยค่ะ การเดินทางไกลจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆ สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ